ถึงแม้ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทอย่างมากนะคะ จนทำเพลงออกมาได้แบบสุดความสามารถสำหรับนักร้องสาวน้อยแอลลี่ อชิรญาค่ะ ที่เป็นศิลปินเดี่ยวเบอร์แรกสุดปังนะคะ ภายใต้การดูแลของคุณกึ้ง เฉลิมชัย กับเพลง How to Love แต่ก็ไม่วายนะคะ เจอสถานการณ์โควิด-19 เล่นงานทำให้การโปรโมทหลายๆงานนี้ต้องเบรกไว้ชั่วคราวค่ะ รวมถึงเสียโอกาสในการรับงานต่างๆไปไม่น้อย
ส่วนเจ้าตัวก็บอกว่าช่วงนี้นะครับเห็นคอมเมนต์ในที่ต่างๆ แล้วก็มีคนถามค่อนข้างบ่อย ว่าปล่อยเพลงออกมาแล้วเนี่ยมาตรงกับช่วงโควิด -19 รู้สึกเสียดายไหม น้องก็บอกนะครับว่าทำไมต้องมาเกิดตอนนี้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเพลงจะดังยิ่งกว่านี้มากๆ
ค่ะ
ตัวแอลลี่เองครับไม่ได้รู้สึกแบบนั้น คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ทำเพลงออกมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามีคนฟังมีคน enjoy แค่นั้นก็ happy แล้วนะครับเรื่องโควิด -19 เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่เมื่อเกิดขึ้นมาเราก็ทำหน้าที่ของเราเท่าที่จะทำได้ แต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ยอดวิวเพลง How to Love เนี่ยก็ยังคงเดินหน้าเรื่อยๆเลย จนตอนนี้ทะลุไป 22 ล้านกว่าวิวแล้วเรียบร้อยครับผม